Wings up. Wings out. Fox 3, jumping the pod.
Look beyond the veil.
Eat a thermite grenade. One, charging up my shields. Ring's just a little further. 45 on the clock. Reloading. Bandit.
I need help, Mike. This direction calls to me. Let's go.
Wings up. Charging up my shield. Help here.
See through the veil. Fire. Reloading.
Bogey in my crosshair. Wings up. Recharging shield. Bandit down. Reloading.
Reloading. I downed it.
Recharging shields.
Take another squad has entered. I'm recharging.
Reloading. Charging on my shield.
Care package. Deploying the arc. Opponent here. I shattered an enemy shield.
Hey, how about no more dying today?
I'm the new king.
Wings out.
30 seconds. That ring closes.
Reloading. Arc star out.
What lies behind? Yes. In my heart. Contact is right.
Bam.
I shattered an enemy shield.
Got one. Enemy down.
I beg please. Help is needed.
มีตี้หนึ่งเหมือนเดิมหรือเปล่าอ๋อสองตี้เหรอ
ไม่เหมือนสอง เหมือนสองนะสองสอง
โอ้ยเฮียมันเอ้าปืนอะไรทองไม่รู้ กลาง
เออทำไมมันได้ปืนนะ มึงเอากูไม่จัด
ล้มล้มล้ม
กูล้มกูล้มกูล้ม
ล้มต้องไปว่ะกูไปนะ
ไปเลย เลือดกูไม่พอ มา เลือดไปไกลก็ได้นะ
ล้มอีกล้มอีกเออหมด
โอ้ยเชี่ยมันอยู่ใน กอดแตกกอดแตก
อ๋อเทนก่อแตกมัน ล้ม
เอ้ยผีจะล้มเหมือนกันนะ
ไอ้
ก่อนะ
ล้มล้มล้มเหลือตัวหนึ่ง
ผีล้ม
นี่ตัวท้ายอยู่ตรงนี้ตรงนี้ที่กู
พอไหม
mark โลละ
กูปั๊มแป๊ม
กำลังปีนขึ้นไป
อยู่บันไดนะ
เกาะมันแตกละ
อยู่บันไดไปทางซ้ายมึงเว้ย
อ๋อ shit
อ๋อแชมป์มันเนี่ย
ดักวงวะเนี่ย
แสงโลบ้าเนาะ ชานตลาด
เฮ้ยเสียงข้างหน้า ข้างหน้า เกาะม่วง
เฮ้ย
Need to recharge my shield.
มันมีคนลง
เฮ้ยมันลงลงลง
หลัง
อันนี้อันติเฟิร์สเหรอ
เออ
มีฮอริซอนข้างหน้าเรานะระวัง โอ้ยเฮียอีกตี้เอ้ยอ่ะ หนีก็ได้ให้มันสู้กันอ่ะ
เอาแตกหนึ่ง
โอ้ยกอดแตกแม่งเกือบตาย
เอ้ามันไม่ได้สู้กันเหรอ
เดี๋ยวมันก็ต้องสู้
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง เบนซ์เบนซ์เบนซ์เข้ามาอีกด้านเอาเข้ามาอีกด้านเบนซ์
โอเคโอเค
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแพ็คมือ
กดแตกหนึ่ง
โอ้ยระเบิด
ล้มหนึ่ง ล้มสอง
หน้า เฮียเข้าไปไหนอะไอสัตว์มา
โอ้ยมัน
ไม่
Last one. Nice work.
ยึกยักอยู่นั่นแหละ
ทางไหน
ได้หมด
ไม่ได้แล้วว่ะเราไปไม่ได้แล้วโตเราไปทางนี้ หรือจะวิ่งตัดวงหน่อยนึง
อ่า
ตัดวงดีกว่ามึงอ้อมเลยนะ
อ๋อ
หรือเปล่าวะมันอ้อมเปล่าวะ
ตัด เนิดเดียวนิดเดียว
อ๋อไม่ต้องตัดได้
เฮ้ยมีคนดักมีคนดัก
ปีนี้ได้
มาเร็วมาเร็ว
งั้นมาทางพวกกูป่ะ มาทางพวกกู safe กว่าไหม
มันจะอ้อมไปหรือเปล่า
นั่น
เนี่ยดู
แล้วแต่ได้หมดอะ
ไงเอาไป
นะ
วัดเลยมา
ไม่จริงก็จริง กูโดนกูโดนกูโดน
ก่อฟ้าแตกตัวไอตัวอ่ะหืม
ดันได้นะ
กูปั๊ม
ดันแม่งไหมสัตว์ ก็แตกดาว
ดาวเหรอ
เออ
ดาว
มีขวาตัวหนึ่งอ่ะ ล้มหนึ่ง
I downed an enemy.
มันอยู่ไกลๆอ่ะตรงหินนะตรงเนี้ย
ตัวอยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูซ้ำก่อน
Enemy taken out.
มีแรมเพจนะ เผื่อใครอยากเล่น
ก็แตกหนึ่ง
Need to recharge my shield.
เฮ้ย ที่ใหม่เหรอ
ข้าอยู่ที่สูงด้วย
5 5 35อุ๊ย หน้ากู ล้มสวย
ล้ม
กูเองแหละไม่โก
เฮียกูโดนไฟ เอาของมึงเหรอเฮียกูเห็นมันเป็นบากาลอเอ้ยหลังยิงหลังยิง ต้องไถหน้าต้องไถหน้า
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง หน้าดาวหน้าดาว
เหลือหนึ่งดิที่เนี้ย
ตะกี้มีหลังมะ
ไปไหนวะ นี่
เอาตีใหม่เนี่ย
ก่อนหิวเกาะแป๊บ
ไอ้เฮียกูนั่นถอยนะ
โอเวอร์เบนซ์
กูเจ็บจัดเลย
บัตรฮาวมันเห็นนะบัตรฮาวมันเห็น แค่ยื้อไม่ให้คนอื่นเห็น
50 วิอ้อมเข้าวงวะ
กูซ้ำได้ตัวหนึ่งอ่ะ
เอาไง 50 วิ
ต้องไปว่ะไปไปไปหนีหนี
ไป
มาเนียนมาเนียน มาเนียนหลังเราเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ล่างนี้ด้วย
ยิงเลยไหม
ได้เอานะ ล้มล้ม
เอามาเป็นนั่งเนียนในสัตว์
เฮ้ยเหมือนมาอีกตัว มาแล้วสองแล้ว เฮ้ยสามตัวนี่ตีใหม่เนี่ย
ของใครอ่ะ
เว้ย
งั้นกูไปเก็บ
มันขึ้นมาได้เหรอ เฮ้ยมีแบบใหญ่
โอ้ย ไอ้เหี้ยมีตัวเนียนข้างล่างไอ้ตี้นี้
วิ่งตามมึงไปไหม
อุ้ยไอ้สัตว์ Holy fuck
กูตามไปดูอ่ะนะ
เออ
จะตายแล้วตาย
สวย
ดูที่
อีกที่จะดันมาไม่รู้
เต็มที่เต็ม
ขึ้นไปใหม่ได้
ไม่อยู่นอกวงแล้ว
เฮ้ยแต่ฮอลเลซันมันบินได้นะ
เฮ้ยโดนสไนเล็งแถวนั้นอะแถวเนี้ยแสงเลเซอร์
โดนไป45
ลองโบแม่งเบาลงจัด
แต่มันก็ต้องออก ไหมล่ะ
ก่อแตกฮอลเลซัน
เว้ย
เกือบเอาล้มได้
เฮียหลังต้นไม้นี่ก็มีอ่ะ
ซ้ายพวกมึงมีนะ
ไอ้เฮียวิงแมนกูไม่เหลือกระสุนละ หาเปลี่ยนก่อน
อันนี้เบนซ์มีนี่ ไอของกูอะ
Recharging my shields.
ทางหินนี่ตัวหนึ่งนะ
แค่ได้ไหมเฟิร์ส อันติ
96เจ็บดิมึงอะ
อีก มีอีกไหมกูอีก75จะได้ละ
ไม่มีว่ะ
เดี๋ยววงบีบอะกูน่าจะได้พอดี
หินนี่โดนล็อกคนเดียวอะ
มันรอให้เราไปเอาไอ้นั่นแหละ
มันมีกลางซ้ายขวาเลยนะ
ใช่มันแยกกันมันเล็งมึงเบส
อ๋อ
ฮะ
มันมีเลเซอร์เล็งมึง
Recharging my shields.
90วิไอ้ 90เปอร์
แต่มันลอยหลบอันติมึงได้
คนเดียวไง
Final ring closing.
บัตรฮาวเปิด
มันโถมระวัง กูเห็นบัตรฮาววิ่งมา
อะเด
ไปแล้ว
ฮาวกอดแตกอะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูล้ม
ซ้ายเราเฟิร์ส
เว้ย
ฮอลไลซันอยู่ข้างบนหัว